สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารวมเว็บนะครับสำหรับเช็คนะครับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับของเกษตรกร ทุกท่านนะครับผมไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรปลูกพืชผลหรือว่าทำการประมงนะครับหรือว่ารวมไปถึงทำปศุสัตว์นะครับอีกทั้งเนี่ยรวมไปถึงทำสวนยางพาราด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรเนี่ยเขาให้เงินช่วยเหลือกับเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรปลูกพืชผลนะครับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับหรือว่าประมงนะครับปลูกยางพาราพวกนี้นี่กลุ่มคนเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับทีนี้เนี่ย เขาเอาฐานข้อมูลมาจากการที่เราขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรนะครับทีนี้เนี่ยเราก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเราได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้หรือเปล่าเราอาจจะไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่เราลงทะเบียนไปเนี่ยมีการอัปเดตหรือเปล่านะก็เลยไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะได้เงินในส่วนของเงินเยียวยาตรงนี้ไหมนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยมีเว็บไซต์นะครับรวบรวมเว็บไซต์ในการเช็คการขึ้นทะเบียนการเป็นเกษตรกรของเราเนี่ยอยู่ในระบบฐานข้อมูลของที่ทางรัฐบาลใช้หรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดแล้วก็เว็บไซต์แล้วก็ขั้นตอนการเช็คยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ มากันที่ในส่วนของปลูกพืชผักก่อนนะครับผมก็คือให้เข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดนะครับผมจะทิ้งเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับเมื่อเข้าไปนะครับเขาจะขึ้นมาเลยว่าเป็นการตรวจสอบความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือนนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะครับและกดปุ่มค้นหานะครับ มันก็จะขึ้นผลมาเลยนะครับว่าท่านเนี่ยได้ลงทะเบียนเอาไว้หรือเปล่านะครับว่าผลการลงทะเบียนเนี่ยเป็นยังไงนะครับหรือว่าถ้าท่านเป็นสมาชิกนะครับก็จะขึ้นมานะครับว่าท่านเป็นสมาชิกของใครนั่นเองนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับต่อกันในส่วนของกรมประมงบ้างนะครับกรมประมงเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าผ่านทางเว็บไซต์ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็แค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กดปุ่มค้นหานะครับจะขึ้นมานะครับผมอันนี้เนี่ยเฉพาะบุคคลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นอย่างที่เป็นเกษตรกรอย่างเมื่อกี้นะครับปลูกพืชผลก็ให้ไปเข้าทางส่วนนู้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนแล้วไม่เจอคุณลองดูมาส่วนประมงแล้วกันว่าคุณได้ขึ้นกับประมงไว้หรือเปล่านะครับตรงนี้ต่อไปนะครับในส่วนของกรมปศุสัตว์นะครับกรมปศุสัตว์ก็มีเว็บไซต์ในการเช็คเหมือนกันนะครับผมนะก็สามารถที่จะเข้าเว็บตามนี้ได้เลยนะครับอย่างที่บอกผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างหมดเลยนะครับก็เข้าไปก็เหมือนกันนะครับกรอกแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับแล้วก็กดทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเฉพาะ คนที่ ขึ้นทะเบียนกับทางกรมปศุสัตว์เท่านั้นนะครับถึงจะตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์อันนี้แล้วถึงจะเจอข้อมูลนะครับตรงนี้ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายคือชาวสวนยางพารานะครับ ก็สามารถที่จะมีเว็บไซต์ตรวจสอบได้เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปทางเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นประเภทไหนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาให้ตรวจสอบเฉพาะเป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็โครงการอะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ระบุเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน หลังจากนั้นก็สามารถที่จะกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้อมูลของท่านก็จะปรากฏขึ้นมาถ้าท่านลงทะเบียนเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมกระทรวงไหนนะครับ ผมก็ให้ท่านเนี่ยไปตรวจสอบตามนั้นนะครับ ผมนะเพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วนะครับ ตรงนี้โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ